ครับหนูเอพันธุ์ดีวันนี้ เรามาขายหนูเรามีมาตรการหมดสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อหนูเรา มีเจลแอลกอฮอล์ มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าล้างมือ หมดทุกคนที่เข้ามา วันนี้เรามีลูกค้ามาสองคนนิดนึงเดี๋ยว เราป้องกันนิดนึงช่วยๆกันไป นโยบายสาธารณสุข วันนี้เรามีเจลให้ลูกค้าล้างมือทุกคนใส่หน้ากากใส่แมสหมด โอเค ตรงนี้ครับสำหรับลูกค้าเรา เรามีเจลให้หมด แต่วันนี้ลูกค้าจะมาซื้อหนูเราทั้งหนูสด แล้วก็เขาเอาไปทำเอง เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปจับครับเออ นี่นะครับเอาอยาก หนูเอพอดีเราจะลงไปจับ หนูขายเนื้อ เราจะให้ลูกค้าเลือกเลยจะเอาตัวไหน ดูหน่อยตรงนี้ นะ ก็ที่
ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับฟาร์มหนูเอพันธุ์ดีนะครับ ก็วันนี้ก็จะทำความสะอาดหลุมกันนะครับเราก็เตรียม อี เอ็ม เอาไว้นะครับเพื่อจะใช้ทำความสะอาดหลุม
อี เอ็ม แล้วน้ำยาฆ่าเชื้อ
นะครับน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับก็
ทั้งหมด
จะได้ถูก สุขลักษณะนะครับเวลาคนไปรับประทานแล้วจะได้ ทราบว่ามันปลอดเชื้อจริงๆนะครับ
ของเราต้องสะอาด
นะตอนนี้เป็นช่วงโควิดเนาะ นะครับเราทำความสะอาดหลุมของเราตลอดนะครับอันนี้เราจะทำการทำความสะอาดหลุมแล้วก็ จะทำการเดี๋ยวจะเอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับหรือว่า หนูที่ต้องการที่จะ ขายนะครับมาเอาไว้ในหลุมนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ทำความสะอาดหลุมแล้วเนี่ยเชื้อโรคก็จะอยู่ ที่หลุมนะครับวันนี้เจ้าของเขาก็ มาทำเอง นะครับชื่อลุงเอนะครับก็ใครสนใจ
เอพันดี
ใครสนใจตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ดีนะครับหรือว่า หนูจะเอาไปรับประทานก็ดีนะครับก็ มาติดมี
มีทั้งสดและทั้งย่าง
อ่า อ่าครับผม ก็ได้ทั้งหมดนะครับก็ได้ทั้งสดทั้งย่างนะครับหรือว่า จะให้เราทำเบ็ดเสร็จเลยก็มีนะครับ
เอาไปทำเองก็มี
ก็มีนะครับก็ บริการกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ ซอยแก้วอินยี่สิบนะครับก็ ปักหมุดมาได้ครับที่ซอยแก้วอินยี่สิบนะครับอำเภอบางใหญ่นะครับผม
เอาไปดูทั้งเรามีทั้งเพจทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง
อ่ะ
โอ้โหเนี่ยเริ่มเยอะนะคุณผู้ชมว่าเนี่ย
ตะกี้ก็นะครับมีคนมาซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูอยู่นะครับหนึ่งคู่เนาะ นะครับ ตอนนี้ เมื่อเราทำความสะอาดหลุมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการฉีดยาฆ่าเชื้อ นะครับในการฉีดยาฆ่าเชื้อนั้นนะครับมันดียังไงหนึ่งคือหนูใน ที่ปล่อยลงมาใหม่เนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับไม่ได้ มีเชื้อของตัวเก่าอยู่นะครับเพราะตอนนี้บางคนกลัวว่า ถ้าเรากินหนูแล้วเป็นโรคโควิดหรือเปล่านะครับรับประกันได้ว่ามันไม่เป็นแน่นอนนะครับเพราะว่า คนทำก็ใส่หน้ากากนะครับคนถ่ายก็ใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากกันหมดนะครับเพราะตอนนี้โควิดกำลังแรงนะครับผม เดี๋ยว ยังไงนะเดี๋ยวเวลาถ่ายในส่วนของ ฉีดพ่นยาเนี่ยนะครับเราก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนึงนะครับผม